สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก จ้า ก็เป็นที่รู้กันแล้วเนาะว่าเลขออกตัวไหนเข้าตัวไหนอะไรยังไงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เลขที่ เอฟ ซี เห็นอยู่นี่คือสูตร หก ตัวบนมาครบ สาม ตัวบนนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรหลักนะคะ แล้วก็มีสูตรเจ็ดตัวอีกสูตรหนึ่งก็เป็นสูตรหลัก แต่สาวดำก็จะทำให้ดูแค่สูตรเดียวนะคะ ก็คือสูตรเจ็ดตัวใบหนึ่งแล้วก็สูตรห้าสูตรหกตัวใบเดียวนะคะ เอาให้ท่านดูเพื่อที่จะได้บรรยายให้ท่านฟังว่าเลขสาวดำจับมาจากไหนนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ นี่คือเป็นงวดห้าตัวบนก็เข้าที่เก้าหนึ่งศูนย์นะคะ เป็นเลขเข้าโต๊ดนะคะ งวดที่ผ่านมาก็คือเลข คือจะมีเลขเจ็ดตัว เราตัดเราก็จับชุดที่สองก็คือเป็นหกตัว ชุดต่อไปก็เป็นชุดห้าตัว ชุดต่อไปก็เป็นชุดสี่ตัว แต่ในงวดนี้จะทำชุดห้าตัวทำแค่ห้าสูตรเท่านั้นนะคะ เมื่อก่อนก็จะทำชุดห้าตัวเป็นสิบสูตร มันเข้าหกสูตรเจ็ดสูตร เอฟ ซี บอกว่ามันเยอะนะคะ สาวดำก็ตัดไปห้าสูตร ก็จะทำยืนพื้นไว้แค่ห้าสูตรนะคะสำหรับสูตรเด่นห้าตัวจ้ะ ทีนี้สูตรสี่ตัวก็เข้านะคะ ที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีเข้าเก้าหนึ่งศูนย์เข้าโต๊ดแล้วก็เข้าหนึ่งเก้านี้นะคะ อันนี้ก็เป็นชุดที่ผ่านมานะคะ เป็นสูตรเด่นสี่ตัวบนก็เข้าที่ศูนย์หนึ่งเก้าเข้าตรงๆ แล้วก็เข้าสองตัวตรงๆนะคะ รู้สึกว่าจะเข้าสูตรสี่ตัวทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะ เข้าสูตรสี่ตัวบนค่ะ แล้วสูตรนี้นะคะก็มาก็มีสี่ตัวบนแต่ไม่เข้าสามตัวแต่เข้าเฉพาะสองตัวล่างคือห้าหกหกห้านะคะ อ่านะคะ เราก็อธิบายให้กันฟัง ทีนี้สูตรนี้ก็เป็นสูตรของวันที่สิบหกจะถึงนี้นะคะ สูตรที่สิบหกจะถึงนี้สาวดำก็จะบรรยายให้ท่านได้ฟังกันว่า ในเมื่อเราทำสูตรเจ็ดตัว แล้วก็ทำสูตรหกตัว คือเราลดมาเรื่อยนะคะ แต่สูตรเจ็ดตัวยังไม่ได้ให้ดูนะคะ ดูสูตรหกตัวก่อน มันจะมีหนึ่งห้าศูนย์เจ็ดสี่สามจ้า สิ้นบัดนี้สาวดำก็นั่งก็มาตัดเนาะ เมื่อมาตัดเพื่อที่เขาสิหาเลขเด่นค่ะ ให้เลขเด่นให้มันหน่อยลงหน่อยลงค่ะ บัดนี้นางก็สิก็สิพยายามตัดให้มันหน่อยมากค่ะ สำหรับงวดนี้มีหกตัวแล้วนางก็สิตัดมาแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องอธิบายให้ให้ เอฟ ซี ฟังก่อนเนาะ อุ๊ยแม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋านี่โอ้ยมือไปถือก มือไปถือกล้อง เกือบสะมือล้มลงเนาะนี่เนาะเกือบสะมือเนาะเกือบสะมือ เกือบสะมือล้มลง อันนั้นหกโตคือสูตรหลักสูตรใหญ่ค่ะคันคันแม่นสูตรเจ็ดโตกับสูตรสิบ กับสูตร สูตรเจ็ดตัว กับสูตรหกโตเนี่ยเจ็ดโตกับหกโตมันเข้าทุกงวดค่ะแต่มันหลายโต บัดนี้นางก็ตัดมาค่ะจากหกตัวนางก็ตัดมาให้มันเหลือ ห้าตัวค่ะ วิธีตัดของนาง นางสิบ่เอาเลขไอ้นางสิเอาเลขเอาเลขส่วนที่มันเหลือนะคะ เอามาประกบกันค่ะเอามาประกบเฮ็ดประกบเฮ็ดสูตร อ่ายกตัวอย่างจังอันนี้มันมี ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า ศูนย์เจ็ดหนึ่งห้า นางสิเอามาตั้งไว้นี่เด้อค่ะบัดนี้แต่ว่านางบ่เอาหมู่นี้เด้มานางสิเอาหมู่ที่มันเหลือค่ะ เลขสิบตัวค่ะเฮาเอามาเจ็ดมันก็สิเหลือสาม เลขเลขหกตัวเฮาตัดมาแล้วมันสิเหลือสี่ค่ะเลขในจำนวนสิบตัวเนาะเนี่ยค่ะนางตัดออกมาแต่บัดนี้นางเอาหกใส่ได้บัดนี้ให้มันเป็นเลขเลขเด่นห้าตัวบนเนาะพี่น้องเนาะและอธิบายให้พี่น้องฟังจะได้เข้าใจตามนี้เนาะนี่คือคือการซับตัวเลขของนางเลขมันมีอยู่แค่สิบตัวค่ะ นางสิจับสลับกัน หมายความว่าเลขเด่นนางคัดออกมาเนี่ยค่ะเลขเด่นในงวดเนี่ย นางคัดออกมาเนี่ยมันเป็นจังซี่ล่ะวันนี้นางสิเอา เราเลขมันออกแค่สามตัวนางก็สิเอาหมู่มันเหลือน่ะมาสลับ กับตัวเด่นนะจ๊ะ เนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะอันนี้สูตรที่หนึ่งนะคะเด้ออันนี้สูตรที่หนึ่งค่ะ สูตรที่หนึ่งค่ะ เลขเด่นห้าตัวบนมาครบ สามตัวบนค่ะนี่เนาะเด่นนี่เลขเด่น สูตรที่หนึ่งอ่ะสูตรสาวดำเนาะพี่น้องเนาะ มันอ่าในหน้าหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่อ่าได้อธิบายให้พี่น้องฟังค่ะ ต่อมาเป็นสูตรที่สองค่ะ สูตรที่สอง นั่งจะเอามาจากเลขหกตัวเนี่ยค่ะ มีเลขหกตัวคือนั่งบ่เอามาก็มีเลขสี่นี่ค่ะ เลขสี่นั่งบ่เอา มาเอาเอาแค่หาตัวนี้ค่ะ คือจับซับกันค่ะ จับสลับซับกันเพื่อที่ อ่าสิให้มันอ่าคันคันเข่าจังซี่บางเทื่อมันเข้าสามสูตรสี่สูตรค่ะ พี่น้องฟังแล้วเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ นั่งจับสลับมาค่ะ เลขมันมีสิบตัวเนาะเฮาก็จับสลับกันไปสลับกันมานั่นล่ะที่สาวดำเฮ็ดสิบสูตรแล้วมันเข้าเจ็ดสูตรนะคะ ใบละสูตรค่ะเข้าเจ็ดใบงวดต่อมาเข้าหกสูตร ก็เข้าหกใบนั่นล่ะค่ะมันมันใบละสูตร เอฟ ซี ว่ามันหลายตัวโพดบ่ฮู้ว่าสิซื้ออันใดว่าซั่นโอ้ยว่าแต่มันเข้า เฮาก็ มันเข้าหกห้าหกเจ็ดสูตรปานนั้น มันแม่นบ่ผู้สิไปเลือกเอาบ่ใบบ่เข้าเนาะนางก็เลยตัดปัญหาว่านางตัดออกไปเลยห้าสูตร นางก็เลยเฮ็ดแค่ห้าสูตรค่ะจากสิบสูตรลดมาเหลือห้าสูตรงวดนี้ล่ะค่ะเป็นงวดที่สิฟันธงกันว่ามันเข้าบ่ เนาะพี่น้องเนาะบาทนี้ บาทที่นี่นางก็มาจับเป็นสูตรเป็นอีกสูตรที่สามค่ะ เนี่ยเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ สูตรที่สามเลขเด่นมันสิมีหกศูนย์ห้าสี่เจ็ด บาทนี้อันนี้มันมีหกค่ะ อันนี้ก็มีหก อันนี้มันเป็นหกศูนย์ห้าสี่เจ็ดอันนี้มันเป็นหกศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดได้บัดนี้ค่ะ ค่ะมันมันได้เป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง อ่า นี่แหละที่นั่งเห็นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบัดนี้บ่ต้องเอาไปเบิ่งหลายเดี๋ยวพี่น้องสิไล่ตา เห็นมีแค่หาใบเด้อพี่น้องพี่น้องมักใบใดเอาใบนั้นไปซื้อเลยเด้อจ้า นี่เนาะ ไอ้สูตรใหญ่นี่เฮาอธิบายเข้าใจแล้วเนาะอ่าอธิบายเข้าใจแล้วว่า บางคนก็ซื้อจ้ะเอาบัดนี้เฮามาเบิ่งสูตรที่หนึ่งเลยค่ะเอา สูตรที่หนึ่งค่ะ บาดนี้ก็พี่น้องก็แคปไว้เนาะ แคปไว้ค่ะแคปไว้จะได้รู้ว่าบัดยามเลขออกจะได้รู้ว่ามันเข้าบ่ เนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้เฮาก็มาเอาสูตรที่ที่สองบาดนี้ค่ะ นี่ค่ะสูตรที่สองเด้อบาดนี้ ค่ะนี่สูตรที่สองค่ะ แคปเอาไว้เด้อพี่น้องแคปเอาไว้จ้ะ ก็ขอให้พี่น้องโชคดีโอ้ยโชคดีเนาะเอาบัดนี้เฮาก็มาเบิ่ง มาเบิ่งสูตรงวดที่มันผ่านมาค่ะ มันผ่านมาก็เป็นเลขเด่นสี่ตัว บาดนี้สามตัวมันบ่เข้าก็มันก็มาเข้าห้าหกหกห้าเนาะสูตรที่ผ่านมา บาดนี้สูตรที่ผ่านมาวันที่สองพฤษภา เลขเด่นสี่ตัวมันเข้าศูนย์หนึ่งเก้าเข้าสามตัวตรงแล้วก็มาเข้าหนึ่งเก้าอีกเด้อพี่น้องอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะคือสูตรที่นางเฮ็ดสิบ สิบใบสิบสูตรเลขสี่ตัวมาเฮ็ดได้แค่สี่ สี่หางเนี่ยค่ะ บาดนี้ใบนี้ก็เข้าอีกอ่ะ เลขเด่นสี่ตัวคือกัน มันเข้าเก้าหนึ่งศูนย์มันเข้าโต๊ดแต่ว่าเฮาซื้อก็ เฮาก็บ่โต๊ดแล้วก็ซื้อกลับหกประตูเอาเนาะอันนี้ก็เข้าตรงๆค่ะหนึ่งเก้าเนาะ ค่ะ เข้าหนึ่งเก้า บาดนี้ก็มาอีกสูตรสูตรห้าตัวค่ะบัดนี้ สูตรห้าตัวมันก็เข้าเก้าหนึ่งศูนย์เข้าโต๊ดคือกันแต่ว่าสูตรสูตรห้าตัวนี่นางบ่เฮ็ดสองตัวเด้อเพราะว่านาง อ่าบ่บ่มักบ่มักสองตัวเฮาเฮ็ดแต่สามตัวเลยค่ะยกเว้นเฉพาะเลขสี่หาง คันเลขเด่นสี่ตัวจังซี้เฮาจะค่อยเฮ็ดได้สี่หางค่ะพี่น้อง อ่ามันจังบัดนี้ก็เฮ็ดจะค่อยเฮ็ดสองตัวนำมันบ่หลายตัวมันแค่หกตัวเนาะเนี่ยค่ะ นี่เลขเด่นสี่ตัวมันก็ได้สี่หางอันนี้ก็ได้หกตัวเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาล่ะเป็นว่าพี่น้องเข้าใจกันแล้วเนาะค่ะเอาบัดนี้ก็เฮามาเอาสูตรนี่เลยจ้ะนี่ของงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมเด้อจ้ะ สิบหกพฤษภาคมค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเป็นกำลังแรงใจให้ให้สาวดำในเด้อจ้าแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะขอให้ทุกๆท่านโชคดี ขอบคุณทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำในเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้เนาะสวัสดีจ้าพ้อกันใหม่ค่ะ